อ่ะร้อง ไป ซ้อมร้อง
เดี๋ยวจอเจียโด จบไปยาไปเดี๋ยวเจียโน อันนี้ยบยบเรียน ผู้เรียนเดินทัว ที่เรียนอันนี้เด้อ
ไหนอีกเร็ว
อันนี้อันนี้
ๆร้องเป็นเพลง
โอ้อันนี้เอาอันนี้
อันไหนอีก
เอาอันนี้ พี่กุดไก่
อ่ะร้องเป็นเพลงกุ๊กไก่ร้องเป็นเพลง อ่ะร้องเพลงแล้วๆร้องเพลงแล้วๆสิได้ไปแล้ว
ยาไปยา ดาดาไปโย ดาไปน้ำเดีย ได้เดินด้วยยาย ได้ยายเจ้าได้เจ้า
มีหอดยายตื้นเพลงหยังมีหอดยายตื้น เพลงหยัง
ได้เดินหนู ได้เดินแม่ไป ได้เจอนอนนี้ ได้เจอนอนนี้ได้เจอ ยายา ได้เจอดูไปเจอ ได้เจอนมเบี้ยดู ได้เจอ ดูบ้าน นี่ก็รู้ว่าคือการที่จะไป แบบไม่โจโจ อันนี้ไปที่นี่ อันนี้เพื่อน อันนี้เพื่อนเดี๋ยวเรา พี่โหนี่นี่ พี่โท นำยาย พี่โท เดี๋ยวไป พี่โทไปยายา พี่กระเปียกไป พี่กระยายบู พี่กระเล่ไป อันนี้ปูแหละ ปูจะดี ดีดี อูเอาเอาอะไร เอา เอาไปเพื่อนเพื่อน เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้มอมา มานี่เนี่ย
ใกล้จบไปเพลง
ใครจะไปแม่
ใกล้จบไปเพลง
โอ้
มาจุ๊บ จุ๊บกัน จุ๊บเจ้าของ
จุ๊บ บายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย